สี่ประตูอีซูซุยกสูง ผ่อนไม่ข้ามหมื่นมา รถบ้านแท้ๆเลยคันนี้ เพราะอะไรครับ เพราะไอเสมซื้อเองกับมือ นะรถอยู่รถของพนักงาน นะที่ที่ที่ทำงานที่เต็นท์นี่แหละ เพราะว่า แกเพิ่งมาทำงานใหม่แล้วแกผ่อนไม่ไหว แกก็เลยบอกว่า บอกเสี่ยบิ๊กให้ช่วยปิดให้หน่อย นะไอเสียมก็ได้รู้ประวัติเขาอย่างดี เพราะว่าเขาเป็นคนคุยกับไอเสียมเอง นะ คันนี้ก็เลยซื้อมาในราคาค่อนข้างที่จะสูง เพราะว่าปิดไฟแนนซ์เยอะ แต่ ก็ช่วยเพราะว่าพนักงานด้วยกันก็เถ้าแก่เขาก็ช่วยปิดเอาไว้ ดีกว่าเสียเครดิตติดแบล็คลิสต์ เอาคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ เครื่องพันเก้าแผ่นเพจเดิมสวยงามร่องแก้ม สวยงาม ฝากระโปรงไม่เคยถอด ไมล์น่าจะหลักหมื่นนะเจ็ดแปดหมื่นนี่แหละหกเจ็ดหมื่นนี่แหละถ้าจำไม่ผิด นะยางใหม่กริป สีขาวมุก ติ๊กเกอร์ข้างหลังยังอยู่ไหมติ๊กเกอร์ออกแล้วรถ รถผัวอีเจี๊ยบ <laughs> สวยงามเบาะหนัง Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวพิเศษ หกสิบ ปี Isuzu ไฟหน้าโปรเจอร์ไฟท้าย แอล อี ดี ไมล์เจ็ดหมื่นโลเห็นไหม ไอเสียมจำได้เพราะไอเสียมซื้อเองกับมือเลย อ้าวคันนี้ออกรถศูนย์บาท ผ่อนไม่ข้ามหมื่น ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน นะส่งถึงหน้าบ้านไอเสมรถซิ่ง จัดให้โคตรสุดไปรุ่น